ตั้งแต่
เรื่องล่ารายชื่อ
เริ่มชงขึ้นมาเลยอ่ะมีประสิทธิภาพตั้งแต่เริ่มชงขึ้นมาเลยอ่ะ
ประธานปปชครับตอนนี้ถึงไหนแล้วครับครบหรือยัง
อันเนี้ย คือพี่เท้งก็ให้มุมมองแบบนี้
ตอนนี้ยังขาดรายชื่ออยู่บางส่วนนะครับซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นเพียงแต่ว่า
ซึ่ง โอเคตอนนี้มันได้ ดีแล้วหัวหน้าพรรค ก็
ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนเนี่ยอาจจะยัง
ทีนี้ถามว่าในกระบวนการตรวจสอบเนี่ย
ไม่ได้มาพบหน้าเจอตากันลงชื่อกันได้ครบเท่านั้น
คือพรรคเราแล้วก็จริงๆจะ
นะแต่ว่าก็มีความมั่นใจว่าตอนนี้ยังไงได้ครบทุกรายชื่อแน่นอน
ถามว่ากรรมาธิการก็ได้คือเราเนี่ยจะมีกิจกรรมกิจกรรมนึงที่เรียกว่า
นะสสทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้แสดงข้อกังวลอะไรพร้อมที่จะลงชื่อ
hackathon งบประมาณ ใช่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราก็แฮกงบแผ่นดินเนาะแฮกงบกรุงเทพมหานคร
นะยื่นต่อประธานรัฐสภา ซึ่งพวกเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าภายในช่วงวันพุธพฤหัสนี้นะครับภายในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีการ
แฮกงบจังหวัดแฮกงบท้องถิ่นนู่นนี่นั่นแฮกไปเรื่อยอ่ะสร้างแฮกไปเรื่อยอ่ะ
ล่ารายชื่อได้ครบนะครับลงรายชื่อได้ครบแล้วก็จะยื่นต่อประธานสภาต่อไป
ทีนี้ก็คือมา แฮกงบประกันสังคมใช่เพราะว่าถามว่าคือจริงๆอ่ะมันเป็นปัญหาที่เรา
ผ่านสภาผ่านมาเกือบ2 ปีแล้วค่ะทัศนะการเมืองในมุมของคุณเท้งเป็นยังไงบ้างคะปัจจุบันแล้วก็อนาคตหลังจากนี้ค่ะโดยเฉพาะที่เราเนี่ยกำลังจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจซักฟอกรัฐบาลโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เพื่อไทยกับภูมิใจไทยกำลังมีรอยร้าวอยู่
อ่ะเจอนึกออกไหมเวลาเราคุยกับคนบ้าน อ่ะ เราก็ ภาพไม่ดีเวลาไปแต่ละโรงพยาบาลไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ทำบ้าน 900 เวลาเราฟังอ่ะเรารู้สึกว่า
ครับ ก็การทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ
ทำไมเรา
ก็เห็นได้ชัดว่า
เดิมนึกออกไหม ถามไหม
ไม่มีความเป็นเอกภาพนะล่าสุดที่เป็นประเด็นที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือการที่สภาล่ม
ถ้าเรามองแค่แบบผิวเผินฉาบฉวยอ่ะ
จากการประชุมนะครับวาระที่ 1ของ
เราก็จะแบบโอเค ก็คนแล้วกันเนาะก็เขาให้มาแบบนี้ก็เอาแบบนี้มันก็จะจบถูกปะแต่คือเราต้องมองย้อนกลับไปนะว่าเฮ้ยไอกระบวนการการใช้งบประมาณของประกันสังคมเนี่ยมันเป็นยังไงวะทำไมมันถึงแบบสร้างปัญหาให้ทุกคนเนี่ยจะเจอปัญหาตกแบบนี้แล้วทำไมทุกคนรู้สึกว่า
การแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตรา 256 นะครับหลังจากนี้เนี่ยในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะมีอีกหลาย ๆประเด็นนะครับที่พวกเราเองก็ได้รับข้อมูลมาจากหลาย ๆ ทาง นะครับบางส่วนก็ได้รับมาจากฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองด้วยเช่นเดียวกัน นะครับสิ่งต่าง ๆเหล่านี้เนี่ยก็เห็นได้ชัดว่า การที่รัฐบาลขาดความมีเอกภาพนะครับทำให้การดำเนินนโยบายหลาย
สิทธิประกันสังคมกับสิทธิบัตรทองเนี่ยสิทธิประกันสังคมมันแย่กว่าถูกไหมสิทธิบัตรทอง
ๆอย่างซึ่งหลายนโยบายเนี่ย ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภาเนี่ย
ที่อันเนี้ยเขาจ่าย
ไม่สามารถที่จะเดินหน้าเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้
เราก็เลยต้องย้อนกลับไปดู
ในมุมคุณเท้งมองว่ารัฐบาลสามารถไปตลอดรอดฝั่งอย่างที่เขาได้การันตีว่าครบ 4 ปีไหมคะ
การใช้งบประมาณ ถามว่า คือพอย้อนกลับไปดูแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งนี้เราเลยเห็นว่าการใช้งบประมาณต่างๆกระบวนการที่ชงขึ้นมาของประกันสังคมเนี่ย
คือการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้ผิดพลาดมาตั้งแต่ต้น นะครับที่เป็นการจัดตั้งรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วนะครับซึ่ง เราเองไม่เชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้เนี่ยจะช่วยในการผลักดันนโยบายที่สำ
คือต้องบอกงี้ กระบวนการงบประมาณแผ่นดินเนี่ยเรียกว่า
คัญเป็นนโยบายใหญ่ๆให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้
แต่เจอประกันสังคมเข้ามาเนี่ย
นะครับ2 ปีที่ผ่านมาครึ่งเทอมที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นชัดที่สุดแล้ว
ชิดซ้ายเลย เพราะว่าคือ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
งบแผ่นดินเนี่ยคืออย่างน้อยประชาชน
รวมถึงแม้แต่ร่างรายงานพรบนิรโทษกรรม
แต่งบประมาณของกองทุนประกันสังคมเนี่ยคือคุณมีสิทธิ์คุณอยู่ภายใต้รัฐบาลเผด็จการ 10ปีอ่ะ
นะครับก็ยังไม่ผ่านสภา ซึ่งก็ยังค้างอยู่ในวาระการพิจารณาของสภานะไม่ว่าจะเป็นร่างของประชาชน
แล้วบอร์ดอ่ะเขาแต่งตั้งจากม .44 อ่ะ
ร่างของพรรคก้าวไกลเองก็ตาม นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าประชาชนเองก็กำลัง
เงินสักบาทที่เขาใช้เนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์เข้าไปแบบแงะดูอะไรได้เลยนะ10
เฝ้ามองอยู่เช่นเดียวกัน นะครับส่วนถามว่าแล้วความมั่นคงเสถียรภาพของรัฐบาลจะเป็นยังไงเนี่ย
แล้วมันคือเงินของผู้ประกันตนทุกคนอ่ะคือเงินที่แบบเกิดจากการแบบต่อสู้ดิ้นรนถึงจะมีเงินกองทุนประกันสังคม
ผมก็เชื่อว่า ณตอนนี้เนี่ย รอยร้าวก็จะยิ่ง แสดงออกให้เห็นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ นะผ่านนโยบายที่หลายๆอย่างแถลงไว้ต่อรัฐสภาแต่ว่าไม่สามารถผลักดันได้เพราะว่าพรรคร่วมเนี่ยไม่เอาด้วยครับ
แต่กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยมันกลับกลายเป็น บุฟเฟ่
มองเรื่อง
ของใครที่พอแวะเวียนเข้ามา
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสวกับ
มากินปุ๊บ กินได้เท่านี้เท่านั้นเสร็จ
ฝ่ายบริหารเนี่ยเหมือนจะออกพัดกัน
ไปแล้วก็มีคนใหม่เข้ามากินอีกแล้ว
ตรงนี้จะมีข้อมูล
คือ มันไม่ควรเป็นแบบนั้นปะถูกปะ
ลับที่เอามาทำให้เราอภิปรายรัฐมนตรีบางท่านได้ไหมครับ
แล้วพอไอ้มันเป็นอย่างเงี้ยคือเป็นบุฟเฟ่ที่ทำให้ใครเข้ามาก็แวะกินแวะกินเสร็จแล้วก็ออกไปแล้วก็แฮกคนใหม่เข้ามา
ครับ ในส่วนของ การที่ตอนนี้มีในเรื่องของ DSI นะครับกำลังดำเนินคดีเกี่ยวข้องกับโพยของการเลือกสวที่ออกมาเนี่ย
มันทำให้เกิดอะไร มันก็เลยกลายเป็นสิทธิ์แบบ อนาถาแบบเนี้ยที่ผู้ประกันตนอ่ะ
อันนี้ก็ผมก็คิดว่าเป็นไปตามกระบวนการนะครับที่ทาง DSI สามารถดำเนินการได้
ต้องรู้สึกว่าทำไมฉันจ่ายเงินแล้วฉันจะได้สิทธิ์ด้อยกว่าคน
ส่วนในเรื่องของข้อมูลที่จะใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่นั้นเนี่ย
ประกัน ไอเดียเริ่มต้นมันดีนะแล้วมันจะเป็นหลักประกันในชีวิตให้ทุกคนในน้ำแก่
ผมคิดว่ายังไงก็ตามเรื่องนี้บอกว่าอยู่ในกรอบญัตติ นะครับที่เราจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจดีกว่าส่วนจะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวรอติดตามดูกัน
มันไม่ได้
การที่สองฝ่ายซัดกันแบบนี้เรามองว่าเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยแหละมันเลยเป็นการทำงานของเราที่
สะท้อนอะไร
ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนต่างๆของฝั่งรัฐบาลเองถึงแม้สวเนี่ยโดยหลักการนะครับอาจจะไม่ได้มีความยึดโยงกับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่ก็ในสังคมเองเราก็
เวลาเราเห็นอะไรที่มันแบบ ผิวๆเผินๆฉาบฉวยอะเราแงะลงไปเห็นแบบขุดลึกไปเห็นว่ารากจริงๆของมันคืออะไร นี่คือวิธีการทำงานซึ่งอันนี้ก็จะประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าเราก็จะมีจัดกิจกรรมกันแบบนี้
มีข้อคิดเห็นนะครับที่เห็นได้ชัดว่าอาจจะมีความยึดโยงกับกลุ่มการเมืองใด
อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วก็คือบรรณาธิการเยอะมากเขาก็จะดูแล
ในฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
การกิจกรรมแบบนี้ซึ่งคนภายนอกสามารถมาร่วมได้นะคะสามารถมาร่วมกันแฮกได้
นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าสวมีการออกมาคล้ายๆว่าโต้ตอบ นะมีการขู่กลับว่าจะมีการ
ทำให้เราได้เห็น แจมเคยไปร่วม
ร่วมลงชื่อเพื่อที่จะยื่น
ตอนแฮกงบประมาณทั้งหมด
นะครับไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะครับในการที่จะดำเนินการถอดถอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
เราก็จะได้เห็นภาพทั้งหมดตอนที่เรานั่งห้องงบประมาณ ส่วนประกันสังคมเนี่ยจริงๆเราพูดกันมา
นะครับซึ่งเรื่องนี้เองก็แสดงให้เห็นว่าเป็นการตอบโต้กันทางการเมือง
หลายปีมากเนาะเรื่องที่ว่า
นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าประชาชนไม่อยากเห็น
กองทุนเกี่ยวกับสุขภาพมันมีอยู่3 กองทุนหลักๆใช่ไหมคะกองทุนแบบ
เราอยากจะเห็นการเมืองที่ตรงไปตรงมาโปร่งใสมากกว่า
กองทุนข้าราชการ กองทุน
มันคาบเกี่ยวกับช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วย
ประกันภิบาลใช่ไหมกองทุน สภาพถ้วนหน้าใช่ไหมแล้วก็กองทุน
มีคนส่งการบ้านเรื่องอภิปรายรัฐมนตรีทวี
ประกันสังคม
ให้ฝ่ายค้านเนี่ยครับเรื่องนี้
จริงๆเราเคยแชร์เรื่องนี้บ่อยมากว่ากองทุน 3 กองแต่ละกองเนี่ย
ครับ ในเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็อย่างที่ผมได้บอกนะครับประเด็นนี้เนี่ยคิดว่าอยู่ในกรอบญัตติแน่นอนกรอบญัตติเราก็จะมีในเรื่องของความไม่โปร่งใส
มีคน มีประโยชน์ในกองนี้เท่าไหร่นะกองนี้มีงบประมาณเท่าไหร่แตกต่างกันอย่างไรแล้วเราก็จะเห็นความเป็นรูปน้อยของประกันสังคม
นะครับการดำเนินการที่ไม่ลงรอยกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง
มาโดยตลอดอยู่แล้วแต่การจัด
นะครับรวมถึงปัญหาที่สำคัญต่างๆของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
แฮกงบประกันสังคมคือการ เจาะลงไปในประกันสังคมเราก็จะเห็นออกมาอีกทีนึง
แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับหรือว่าปัญหาอื่นๆนะครับส่วนในรายละเอียดว่าจะพูดหรือไม่พูดเรื่องใดบ้างเนี่ยผมว่าเดี๋ยวรอติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงๆดีกว่าครับ
มันจะเห็นรายละเอียดที่มันชัดขึ้นต้องขอบคุณไอซ์เหมือนกันที่เขา จับประเด็นแล้วก็กระจายได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็ต้องขอบคุณที่บอกว่าทีมประกันสังคมก้าวหน้า
ตอนนี้เคาะหรือยังคะตัวการอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งตัวญัตติเองรวมถึงรัฐมนตรีที่ก่อนหน้านี้บอกว่ามี 10คน
ที่เขาทำงานกันมากๆ แล้วก็ขอบคุณคนที่เลือกเข้าไปนะคะก็คือ
ยังคง10 คนอยู่หรือเปล่าคะ
ในวันนั้นคน
ก็ดำเนินหน้าไปได้ค่อนข้างเกือบ 100% แล้ว
ที่เสียสละเวลากันนะคะไปเลือกบอร์ดกันทุกคน
นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเนื้อหาก็มีความเข้มข้น
แต่ว่าวันนี้สิ่งที่เราได้เห็นชัดมากๆว่าเขาก็สู้มากๆจริงๆแกก็อยู่ในกลุ่ม
นะครับแต่ว่า ตัวผู้อภิปรายเองรวมถึงประเด็นของที่จะมีการอภิปรายเองเนี่ยยังไงก็ตามผมขอ
ที่เขาคุยกันเรื่องมาตลอดว่าเขาสู้กันยังไงบ้างเขาสู้กับบอร์ดนั้นเขาสู้กับบอร์ดนี้โหวตอันนี้คน
ยังไม่บอกแล้วกันฮะแล้วเดี๋ยวรอมีการอภิปรายจริงๆแล้วเดี๋ยวรอติดตามพร้อมกัน
การที่พรรคร่วมขัดแย้งกันแบบนี้ครับ
นั้นดันยากมากพยายามจะสู้แล้วเอาสอสอช่วยกันแชร์หน่อยช่วยกัน
มันจะส่งผลให้อภิปรายรายบุคคลเนี่ยมีการซื้อเสียงซื้องูเห่า
ประชาสัมพันธ์หน่อย จนวันนี้ที่แบบทุกคนมา
ของฝ่ายค้านเนี่ยเพื่อไปโหวตสนับสนุนรัฐมนตรี
สนใจประกันสังคมอย่างนี้คือก็ส่วนหนึ่งต้องขอบคุณไอซ์มากๆที่แบบช่วยแบบ
ตัวเองไหม
ผมไม่คิดว่าพรรคประชาชนจะเป็นหนึ่งในกระบวนการอย่างนั้นนะฮะคือถ้ามีก็อาจจะมีได้นะฮะแต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าไม่มีสสพรรคประชาชนคนไหน
จุดพลุให้ทุกคนเข้ามาสนใจอีกครั้งหนึ่งทางประกันสังคมเขาก็จะพูด ก้าวหน้าพูดมาเราก็จะได้ติดตามต่อก็อยากให้ทุกคนตามกลุ่มประกันสังคมก้าวหน้าที่เขาพยายามจะทำงานสื่อสารกันมาหลายครั้งมากๆเนาะ
ที่จะโหวตสวนนะครับหรือว่าถูกซื้อตัวไปโหวตให้กับฝั่งรัฐบาลแน่นอน
อย่างที่บอกว่าบางที อาจจะไม่ได้รับความสนใจก็คืออยากให้ตามต่อว่าเขาจะอัปเดตเราเพราะว่าเขาอัปเดตตลอดเลยนะคะว่าประชุมอะไรไปแล้ว
มีการคาดโทษของคนฝ่ายค้านไหมคะถ้าเกิดสมมติว่างดออกเสียงหรือว่าโหวตสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ใช่คนพรรคประชาชนอาจจะเป็นในพรรคร่วมฝ่ายค้านเองอะ
นะคะแผนประชุมอะไรต่อไปได้อะไรบ้างเขาก็พยายามจะทำให้มันแบบ
คือในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านก็คือนิยามของพรรคฝ่ายค้านก็คือพรรคที่ไม่ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะเพราะนั้นเนี่ยเราเองคงไม่มีกลไกที่จะไปคาดโทษเขาได้
ย่อยเข้ามาให้ง่ายขึ้น ก็คิดว่าถ้าเรายังตามกันต่อนะคะนี่คือถูกแล้วเราก็ตาม พวกนี้ต่อไปเรื่อยๆจนว่าประกันสังคมอาจพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตอย่างน้อยมีการเอ่ยชื่อบอร์ดมาแล้วนะคะแต่ถึงกับปักหมุดไว้เลยเพราะว่าเราพยายามอย่างมากจะเปิด
นะเพราะนั้นเนี่ยสสของแต่ละพรรคที่จะโหวตหรือไม่โหวตอย่างไรก็เป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละพรรคร่วมฝ่ายค้านเอง นะแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าประชาชนเองก็คาดหวัง เราคาดหวังว่าฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่อย่างไรก็คือตรวจสอบรัฐบาลอย่างตรงไปตรงมา
ชื่อว่าบอร์ดแรกมีใครบ้างนะคะ ล่าสุดก็มีชื่อมาแล้วว่า
ไม่ใช่ตรวจสอบเพื่อที่จะเอาไปใช้เป็นผลประโยชน์ไปใช้เป็นข้อต่อรองทางการเมืองใดๆหรือเปล่า
ท่านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบ เราได้รู้สักทีจากที่มันอยู่ใน
นะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนก็มองออกว่าพรรคฝ่ายค้านทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่หรือเปล่า
ลับแลมาอยู่ในกลุ่มนะคะ
ขอย้อนกลับมาเรื่องอาจารย์วันนอร์ครับประธานปปชครับถ้าสมมติเราล่ารายชื่อได้ครบแล้วแล้วปรากฏว่าประธานรัฐสภาไม่ ดาวเนี่ย
สั้นๆเลยคือ
ดำเนินการต่อไง
บางที่บางคณะเนี่ยที่
เราจะทำไงต่อ
เรื่องนี้ผมไม่อยากเชื่อว่าท่านประธานรัฐสภาจะดำเนินการแบบนั้นนะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยสังคมเองก็เห็น
ของผมเนี่ย อันนี้โชคดีที่ประธานคณะกรรมการเป็นของพรรคแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นพรรคอื่นล่ะจะเกิดอะไรขึ้น
หลักฐานที่ออกมาเป็นคลิปเนี่ยค่อนข้างเป็นที่ประจักษ์ว่ามีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนในส่วนของตำแหน่งของประธานปปชเอง
อันนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่เวลาเรานั่งคุยกันในสภาเรามานั่งเอาทุกอย่างมานั่งคุยกัน
นะครับแล้วก็ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดว่า แน่นอนที่สุดเป็นดุลพินิจของประธานรัฐสภา
วางอะไรกัน ของผมเนี่ยเป็นประธาน
นะฮะแต่ว่า ถ้ามีเหตุมูลเหตุที่เชื่อได้ว่า
ย่อ ไม่ใช่
นะเป็นไปตามข้อกล่าวอ้างนะเพราะนั้นประธานรัฐสภามี
แต่ว่าถามว่าเฮ้ย ปปชนี่มันทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเยอะมาก
วิธีการเดียวก็คือต้องส่งต่อ นะไปยังประธานศาลฎีกาเพื่อตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ต่อนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องศาสนา มันมีเยอะในขณะเดียวกัน
เพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่อยากให้มีเกิดเหตุแบบนั้นนะครับซึ่งถ้าสมมติเกิดเหตุแบบนั้นขึ้นจริงๆเนี่ยสังคมก็กำลัง
volume จำนวนเงินทั้งหลายที่มันหมุนเวียน มันไม่ได้ถูกปรากฏในทางบัญชี
เฝ้ามองอยู่เหมือนกันว่าการทำหน้าที่ของประธานรัฐสภาจะเป็นอย่างไร
ก็เยอะมากๆแล้วมันก็หาที่มาที่ไปกันไม่ได้
ประธานรัฐสภามี
เราเคยจะนำเสนอเรื่องนี้แต่สุดท้าย
ส่วนได้ส่วนเสียเขาอยู่ในคลิปด้วยถ้าไม่ส่งต่อเนี่ยจะยื่นถอดถอนประธานรัฐสภาถึงขั้นนั้นเลยไหม
มันเงียบ เงียบไปเลยฮะ
เรื่องนี้ผม
เพราะนั้นบางครั้งเรา
ยังไม่อยากที่จะวิเคราะห์ไปนำหน้าขนาดนั้นนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดต้องรอดูก่อนว่าหลังจากที่เรายื่นต่อประธานรัฐสภาแล้วเนี่ยท่านดำเนินการอย่างไร
เพื่อที่จะ เพราะแต่ว่าในทุกวันนี้เวลาที่เราตื่นขึ้นมาด้วยความ
ผมก็เชื่อว่าท่าน ต้องดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับแต่ถ้าเกิดเหตุที่อย่างที่ได้ตั้งคำถามว่าถ้าไม่ส่งขึ้นมาเนี่ย
แล้วก็เรื่องร้องเรียน ที่
แล้วจะดำเนินการอย่างไรต่อผมก็เชื่อว่าในส่วนของพรรคประชาชนเองเราก็เดี๋ยวพิจารณาแนวทางต่อไปแน่นอนนะครับ
เกี่ยวกับชีวิต ต่างๆแต่ว่า สำหรับผมเองเนี่ยบางทีเรื่อง หลายๆเรื่องที่ส่งเข้ามา
ขอบคุณนะครับ